มีทั้งลูกตอ
ว่าตัวนี้มันเอง
มีลองกองกึ่งซอบนะคะเพราะคนไม้มันใกล้ไม่ได้เลย
ว่าตัวนี้ ตัวนี้เร็ว เยอะอ้าวเยอะเร็ว
ในนี้ก็มีหอนะคะหอบังคุด
วัด ลงเรือนะ เรือโต เรือโต
นี่มีหอบังคะ ก็อีเหงาว่ามากินก็มาได้เลยนะคะ อยู่บ้านใหญ่แมวตัวนี้ก้อง กึ่งชอบ ถ้าก็เห็นแล้วอีกินก็มาได้เลยนะคะ แลลูกโตตางาม
มีได้ มีได้ มีได้ขึ้น มีได้ขึ้นอยู่เพียงคอ มีได้ขึ้นเพียงคอดูจากป่าไม่รู้
ไก่หยองกระเหมาได้เลยนะคะ นั่นแหละลูกโตตาเม็ดงามงามได้เม็ด นี่ก็เหยียบตอดานนะคะบ้านใหญ่แมวก็เหยียบตอดานตัวเม็ดมันใหญ่
ที่ปอก็ได้ที่ปอไปกันเลย
ไอ้นี่ต่อเก้า
อันนี้สวยนี่เอามันเอาหลุมงาม ไอ้อันงามไม่ได้เอาไปลูกมาลูกกลาง
ไก่เหมาก็แจกหมดแล้วนี่ใหญ่แมว
หลังนี่ด้วยอ่ะ
ไก่เหมาก็เหมานะคะ
เว้ย
ลองกองมีกึ่งซอบนะคะกึ่งซอบ
ตุ่ม
นั่นมีหอนะคะ มีหอนะคะข้างหลังเป็นมังคุด
ตัวตา ตัว เอาไปลงละ มังคุดครับมีใครรู้จักมังคุดไหม
มีใครรู้จักมังคุดไหม
เอ็นรู้จักผักกุ้นด้วย
มีทั้งมังคุดทั้งเงาะทั้งลองกองสตอ
กองตอก็เอ้ยเยอะๆนะ นู่นอยู่ดีวะอยู่นี่ ไหน ไม่เห็น นู่นไง ตัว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 
หนึ่งวัน